สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ กระดูกหมูตุ๋น เครื่องยาจีนนะคะ เรามาดูเลยว่ามีอะไรบ้าง มีกระดูกหมูค่ะ เราเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ ขยำเกลือก่อนแล้วก็ล้างสองสามน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วเราก็มาพักไว้ค่ะ เห็ดหอมค่ะ เครื่องยาจีนนะคะ ก็จะมี เกากี้ แล้วก็ เครื่องยาจีน กระเทียม รากผักชีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นกับหมูนะคะ ค่ะ ก็จะมีผงปรุงรสนะคะ รสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เราไปทำเลยนะคะ ตั้งน้ำค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอากระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะช้อนฟอง น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเรา ก็จะช้อนฟองขึ้นนะคะ ช้อนฟองออกให้น้ำใสๆเลยนะคะ ค่ะ เราลงผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ ใส่ลงไปค่ะ รากผักชีกระเทียมค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวรอ จะช้อนฟองออกนะคะ ให้น้ำใสๆเราค่อยเอาเครื่องยาจีนลงค่ะ ค่ะ ใส่เครื่องยาจีนลงเลยค่ะ แล้วเราก็จะเหลือไว้เม็ดเกากี้ไว้ใส่ทีหลังนะคะ เราก็จะตุ๋นไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะเอาเม็ดเกากี้ลงค่ะ ถ้าลงก่อนเม็ดเกากี้ก็จะเละนะคะ เราจะตุ๋นหมูไปก่อนค่ะ ตุ๋นกระดูกหมูไปก่อนนะคะ ปิดฝา ปิดฝาหม้อค่ะ แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ พอครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเอาเม็ดเกากี้ใส่ลงไปนะคะค่ะ แล้วเราก็จะตุ๋นต่อไปอีกนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จะใช้เวลาตุ๋นนานนิดนึงนะคะ เพื่อให้กระดูกหมูสุกแล้วก็นิ่มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สี่สิบห้า นาทีผ่านไป เราก็จะตักเสิร์ฟเลยค่ะกระดูกนิ่มมากเลยนะคะ ละลายในปากเลยค่ะ เครื่องยาจีนก็จะหอมกลมกล่อมนะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ